กามเทพปั้นรัก เขียนโดย ชอนตะวัน บทที่หนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องของนายเป็นหนึ่ง กับนางสาวสมฤดี โดยฉัน นางสาวเพ็ญนภา หรือพี่เพ็ญของพวกเขา บังเอิญเข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนแรกนั้น ฉันไม่รู้ว่าทั้งคู่เริ่มต้นเป็นมาอย่างไร แต่ระหว่างกลางจนกระทั่งถึงตอนที่พวกเขา ลงเอยกัน ฉันยอมรับว่า ฉันและหยาดพิรุณเป็นคนช่วย จนกระทั่งสำเร็จสมอารมณ์หมายของนายเป็นหนึ่ง ก็แหม วัยเกือบ30กว่า กับความหวังในชีวิตคู่ที่ดูริบหรี่ และมั่นใจได้แน่ว่า มันจะดับมอดลงไป ตามจำนวนปีพุทธศักราชที่ขยับมากขึ้น แน่นอนว่า ย่อมผ่านร้อนผ่านหนาวและเย็น ถึงแม้ไม่มีประสบการณ์ตรง แต่ประสบการณ์ทางอ้อม จากการเฝ้าสังเกตการชีวิตคู่ของคนหลายๆคู่ รวมถึงเป็นคนชอบดูหนังดูละคร อ่านหนังสือนิยายประเภทรักหวานแหวว ทำให้ทริปแบกเป้เที่ยวฮ่องกงมาเก๊า ของฉันกับกลุ่มของคุณหยาดพิรุณ เมื่อวันที่ 5 ถึง 9 มิถุนายน 2551 เป็นทริปที่ทำให้พวกเราต้องทำหน้าที่ผู้สังเกตการณ์ จนกระทั่งรู้สึกอยากเป็นกามเทพ แต่จนแล้วจนรอด เมื่อรู้ความจริงของเรื่องที่ผ่านไปแล้ว พวกเราจึงกลายเป็นผู้ประสานรอยร้าว จนรักที่หลุดลอย ได้กลับคืน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมฉัน จึงตั้งชื่อชีวิตจริงที่ยิ่งกว่านิยายเรื่องนี้ว่า กามเทพปั้นรัก โดยรักที่เราสองคนช่วยกันปั้นนั้น เริ่มต้นจากทริปท่องเที่ยวท่ามกลางสายฝน ในเกาะฮ่องกงและเกาะมาเก๊า คงมีคนว่าฉันโง่หรือเซ่อที่ไปเที่ยวย่านนั้นในช่วงฤดูฝน ต้องขอสารภาพก่อนว่าตัดสินใจไป ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม เวลานั้นในเมืองไทยถือว่าอากาศเย็น ฉันจึงลืมคิดถึงสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงเดือนมิถุนายนของที่นั่น และเพราะว่าคุณหยาดพิรุณ เธอมาโพสต์ไว้ในเว็บท่องเที่ยวแห่งหนึ่งว่า เธอต้องการหาเพื่อนร่วมทริป ด้วยความที่ตัวเองอยากเที่ยวต่างประเทศแบบแบกเป้ตามสมัยนิยม จึงส่งอีเมลไปทักทาย ถามไถ่จนได้ความว่า เธอพร้อมเรื่องข้อมูลที่ฉันไม่ถนัด และเธอได้จองตั๋วเครื่องบิน ของสายการบินต้นทุนต่ำ ในช่วงโปรโมชั่น กับเพื่อนอีก2คนไว้แล้ว โดยใช้เวลาในมาเก๊า ตั้งแต่วันที่ 5-7 มิถุนายน 2551 รวม3วัน2คืน โดยวันที่ 7 เธอเลือกไฟล์ดึกที่สุดของสายการบินนั้น เป็นเที่ยวกลับกรุงเทพ เมื่อได้ฟังแม่น้ำทั้งห้าของเธอแล้ว ฉันลังเลด้วยไม่คุ้นเคยกัน แต่ว่าฉันอยากลองไปเที่ยวกับคนแปลกหน้าดูสักครั้ง แต่จะให้ไปแจมกับเธอทั้ง3คนนั้น โดยมีฉันหน้าแปลกอยู่คนเดียว ฉันก็มีความกล้าไม่พอ ดังนั้นฉันจึงผัดผ่อนกับเธอเอาไว้ จนกระทั่ง ฉันได้มาชักชวนนายเป็นหนึ่ง น้องชายที่นับถือกันในนามจริงๆ น้องเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีความสามารถมากคนหนึ่ง สนิทสนมกัน เพราะออกไปดริ้งหลังเลิกงานด้วยกันบ่อยๆ เพราะต่างคนก็ต่างเป็นโสด พอบอกโปรแกรมคร่าวๆเขาบอกว่า มาเก๊าไม่มีอะไรน่าสนใจ ผมอยากไปฮ่องกงมากกว่าครับ ความน่าสนใจอยู่ที่สาวๆอีก3คนนั้นต่างหาก นั่นมันพี่ไม่ใช่ผม เขาย้อนกลับมา ฉันหน้าจ่อยที่ถูกรู้ทัน
Sample complete. Ready to continue?